สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมากับมุมเดิมอีกแล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้กิฟจะอัดที่มุมนี้บ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอัดง่ายอยู่ในห้องนอนกิฟเลยนะแล้วก็ใช้แสงธรรมชาติไม่ต้องเปิดสตูดิโอข้างบนนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเสียงไม่ค่อยดี แล้วก็อาจจะแสงไม่ค่อยดีนิดนึงนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริง ๆ ทุกคนต้องขออภัยด้วย วันนี้กิฟมารีวิวอย่างรวดเร็วกับ palette ที่มีหลายคนถามมานั่นคือ NATASHA DENONA Glam Palette นะคะ ก่อนหน้านี้กิฟได้รีวิวตัว Bronze Palette ไปแล้วที่คลิปนี้นะ ถ้าใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะคะ แล้วก็กิฟได้พูดกับเพื่อนๆไว้แล้วว่ากิฟซื้อมาทั้งสอง palette เลย เพราะว่ากิฟชอบมาก แล้ว Best of ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกิฟก็ได้พูดถึงทั้งสอง palette นี้ด้วยนะคะ ทีนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้ให้ความรักความสนใจกับน้อง Glam ตัวนี้เต็มที่ทั้งๆที่เขาเป็น palette ที่ดีมากเลยนะ วันนี้กิฟก็เลยจะมาพูด palette นี้ให้ฟังกันโดยละเอียดละค่ะ แน่นอนนะคะ NATASHA DENONA นะก็เป็นแบรนด์ Luxury แบรนด์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็แบรนด์เขาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นแบบโด่งดังที่สุดเรื่องของ Eyeshadow เป็น top ทู ตอนนี้ที่อเมริกาที่เขาฮือฮากันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ Pat McGrath แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ NATASHA DENONA นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันจะค่อนข้างสูงมากก่อนหน้านี้เนี่ย palette หนึ่งมันจะเคยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หกพัน นะคะ ซึ่งเขาจะเน้นเลยว่าเขาขายในปริมาณที่เยอะคุณภาพที่ดี เพราะว่าเขาเน้นสำหรับ Makeup Artist ทีนี้เนี่ยเขาได้ออก palette ไซส์เล็กลงมาอย่างนี้นะคะ ชื่อว่า Midi มันฟังดู Midi เหมือนมินิใช่ปะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่เล็กเลยนะ คืออยากให้ดูว่าอายแชโดว์ข้างในอ่ะใหญ่กว่าอายแชโดว์แบรนด์ฝรั่งหลายๆแบรนด์ด้วยซ้ำไปนะคะ พอออกไซส์นี้มาเนี่ยราคามันก็เลยถูกลงเนาะจาก ห้าพัน กว่าลงมาอยู่ที่ราคาเต็ม สองพันสี่ร้อย บาทนะ ในเมืองไทยจะมีขาย Exclusive ที่ Sephora เท่านั้นนะ แล้วกิฟซื้อตอนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิฟจำไม่ได้ แต่ว่ามันจะลดราคาเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท กิฟก็รู้สึกว่ามันเอื้อมถึงมากขึ้น palette ด้านนอกก็คือเป็นพลาสติกแข็งแรงทนทานดีเลยเนาะ จะสังเกตว่าแต่ละอันเนี่ยจะบอกธีมสีของด้านในนะคะ ที่กิฟชอบคือด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นรูอย่างนี้ หมายความว่าเราสามารถจะดันอายแชโดว์นั้นออกแล้วก็เปลี่ยนจัดเป็น palette ส่วนตัวของเราเอง ถ้าเรามีหลาย ๆ อัน หรือว่าจัดเรียงสีตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ทีนี้ด้านในเปิดมามีกระจกใหญ่บึ้มหนึ่งบานไม่มีแปรงมาให้นะคะ ที่กิฟชอบอีกอย่างหนึ่งคือตรงชื่อสีเนี่ยจะเขียนว่าเป็น Center Eyelid Outer Eyelid Crease Transition Blend อย่างนี้นะคะ ก็คือบอกว่าเราสามารถจะใช้ส่วนไหนกับการแต่งตาได้นั่นเอง กิฟรู้สึกว่า palette อันนี้ค่ะ เป็น palette ที่เหมาะสำหรับมือใหม่สำหรับการแต่งหน้าใหม่ๆ ไม่เคยมี Eyeshadow Palette มาก่อน หรือว่าเป็นคนแต่งหน้าไม่เก่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่มี Eyeshadow เนี่ยจะต้องแต่งที่จุดไหน อันนี้เขาก็เลยเป็นจุดดีของเขาว่าเขาบอกมาเลยว่ามันจะต้องใช้กับจุดไหน ทีนี้ สิบห้า สีเนี่ยจะเป็นสี matte ห้า สีนะคะ แล้วก็เป็นสี shimmer แบบ metallic ทั้งหมด สิบ สีนะคะ ซึ่ง สีของโทน palette อันเนี้ยชัดเจนเลยว่าเป็นแนวแบบ cool tone gray gray เทาเทา ash ash นิดนึงเนาะแต่ว่าด้านนี้เนี่ยก็จะคือมีสี warm มาให้นิดหน่อย สามารถใช้ได้หลากหลายมาก คือมันไม่ได้น่าเบื่อแต่งหน้าได้หลากหลายมากเลยนะคะ เนื้อของ NATASHA DENONA เนี่ยคือมันดีมากๆจริงๆ คือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นอายแชโดว์ที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นอายแชโดว์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อ matte เนี่ยมันจะแบบ blend ง่ายมาก เกลี่ยง่ายมาก สีออกชัดนะคะ แล้วมันจะมีความแบบแบบฟุ้งๆ แบบว่า blend แล้วแบบเนียนๆนะคะ สีคือสวยจริงๆ ส่วนสี shimmer เนี่ยมันจะไม่ใช่ shimmer แบบเป็น glitter คือแบรนด์เนี้ยเขาจะไม่ชอบอะไรที่เป็น glitter เลย เขาจะชอบอะไรที่เป็นกึ่ง metallic เอานิ้วเกลี่ยลงไปแล้วอะจากที่เป็นเนื้อแห้งๆอ่ะมันจะแบบเหมือนเป็นเปลี่ยนเป็นแบบครีมครีมนิดนึง แล้วพอลงไปที่ตานะมันจะแบบวาวมากเลยสวยมากเลยสวิงมันสวยมากๆจริงๆ แล้วก็ใช้ง่าย blend ง่ายนะคะ แต่กิฟจะบอกนิดนึงว่าถ้าเทียบเนื้อ matte กันแล้วเนี่ย Bronze Palette เนี่ยดีกว่านิดนึงอะตัวเนี้ยก็ดีแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยคุณภาพของเนื้อสีอะดีกว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติคุณเป็นคนที่ไม่มีอายแชโดว์กรุว่างเลยเนี่ย ไปซื้อ NATASHA DENONA แค่สอง palette เนี้ยคุณได้ครบทุกสีที่ผู้หญิงต้องการในโลกนี้แล้วอะเพราะว่าอันนี้นะคะจะเป็นแบบ warm tone อันนี้จะเป็นแบบ cool tone นะ คือมีแค่นี้เนี่ยสามารถแต่งหน้าได้แบบคือเป็นร้อยลุคแล้วอะแล้วมันแบบครบมากแล้วจริงๆ จะพูดถึงข้อเสียของสีที่กิฟได้ลองนิดนึง คือ NATASHA DENONA เนี่ยใน palette อะมันจะดูอ่อนกว่าความเป็นจริง คือเวลาอยู่ใน palette เนี่ยมันดูเป็นแบบสีเทาๆขาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอขึ้นไปบนตาจะตกใจทุกครั้ง เพราะว่ามันจะมีความแบบเทาขึ้นมาทันที มีความ dark ขึ้นมาทันที แล้วก็ข้อสองคือเวลาใช้สี matte อะตะกุยแล้วอะสีมันจะมีความฟุ้งๆขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้นะ เอ่อข้อสุดท้ายคือ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฝีมือเอง คือกิ๊บเป็นคนแต่งหน้าไม่เก่งมาก คือด้วยความที่ pigment เขาชัดสีออกชัดเนี่ยบางครั้งเราจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวนิดนึง คือถ้าสมมุติลงสีพลาดหรือว่าลงผิดไปเนี่ย สีมันจะแบบชัดแล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องแบบแบบมีการใช้สตินิดนึงเวลาแต่งนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้ง่ายๆเหมือนกับอายแชโดว์เกาหลีที่แบบ pigment ออกไม่ชัดลงยังไง blend ๆออกมาเดี๋ยวก็สวยอะไรกิ๊บก็บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสีแบบพื้นฐาน standard มากๆเลยนะคะ แล้วก็คือเป็นสีที่ผู้หญิงทุกคนพึงมีเนาะ แต่ว่ามันจะออกเป็นแนว cool tone นิดนึง ก็บางคนอาจจะไม่ได้ถนัดการแต่งหน้า cool tone ว่าแบบมันแต่งยากหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามันแต่งแล้วแบบแบบคือแต่จริงๆอะตอนนี้คือฮิตการแต่งตาแบบ cool tone กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ สามารถจะทำแบบแต่งหน้าแบบ everyday use แต่งหน้าไปออฟฟิศได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ กิฟรู้สึกว่า palette เนี้ยเป็น palette ที่ใช้ง่าย สามารถหยิบขึ้นมาแต่งได้ทุกวันจริงๆ ในขณะที่เทียบกับ bronze palette อีกอันหนึ่งที่กิฟมีอ่ะ อันเนี้ยมันเหมือนแต่งยากกว่านะ คือสีมันจะต้องเป็นแบบสีทองทองสีชัดๆ ถ้าจะเทียบให้คล้ายที่สุดกับ palette ที่กิฟว่าแบบ เหมือนกันมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นตัว Urban Decay Naked ทู นะ จะสังเกตว่าสีมันจะใกล้เคียงกันมากเลย แต่ว่าของ NATASHA DENONA เนี่ยแน่นอนว่ามันออกมาใหม่กว่า มันก็จะมีความ rich มีความสีชัดมากกว่านะคะ แล้วเอาละค่ะ เพื่อนๆก็จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวของ NATASHA DENONA ในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันมากเลยนะ เดือนนี้กิ๊บจะยุ่งนิดนึง อาจจะแบบคลิปอาจจะทำได้ไม่เร็วหรือว่าทำได้น้อยนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ไว้ให้กิ๊บด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ